สำหรับไข่มุกนะคะ ชุติมาดุรงเดชมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สคนล่าสุด จริง ๆ แล้วปีนี้ค่ะ กวางก็เป็น อ่ากรรมการด้วยคนหนึ่งนะคะ และค่อนข้างที่จะเห็นน้องอาจริง ๆ แล้วเป็นเพื่อนกันแล้วรุ่นเดียวกัน แต่ค่อนข้างที่จะเห็นไข่มุกเนี่ยมาตั้งแต่การประกวดมาตลอดเลยเพราะกวางเป็นคนชื่นชอบการประกวดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไข่มุกเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ามีความเป็นนางงามในตัวเองสูงมาก เพราะว่าอ่าไข่มุกเองเนี่ยก็จบมาจากเมืองนอกเขาอาจค่อนข้างที่จะมีเรียกว่าอ่า ความมั่นใจตัวเองสูงนิดนึง แต่ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นผลดีกับการประกวด Miss Universe นะคะ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับไข่มุก ไข่มุกก็จะถามตลอดเวลาเลยว่าเออวิธีที่จะทำให้แบบไปประกวดเมืองนอก แล้วจะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแคร์ถึงความรู้สึกของทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะแฟนๆนางงามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหวังมากๆในการประกวด Miss Universe ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอ่าเป็นกำลังใจให้เขานะคะ แล้วก็คอยเชียร์เขาตลอดเวลาละกันที่อยากให้ช่วยกัน support ตรงนี้ด้วยค่ะ